เอาแม่ลูกนะครับ แม่หัวโล้นโล้นโล้นแตงนะครับ เป็นลูก เอาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับ แม่นี่สูงประมาณจักเมตร 50 เมตร 50นะครับ นะครับ บือเรื่องก็ได้ นี่แม่เพิ่นเด้อครับนี่ ขอบหูดำๆ แม่นะครับ อันนี้เป็นลูก ลูกครับ ลูกตัวเมีย เพศเมีย ลูกนี่เพศเมียนะครับเด้อ เพศเมียนี่ ชึบ นี่ลูกเพิ่นเด้อ เป็นลูกแรกนะครับ เป็นลูกแรก เป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อ อ้าว ชึบ นี่นะครับ แม่ลูก ลูกแรกนะครับ ลูกนี่แหละครับ เอา 29,000 นะครับ แม่กับลูกเด้อ 29 เบอร์โทรครับ เบอร์โทร 081 116 7328 เอา เบอร์นี้แหละครับ อยากได้ไปเลี้ยง ขอบคุณหลายๆ นะครับ